81โอ้โห481ไปคุณกัลยา ว้าย1กับ8มานำกันเลย81โอ้ยเซียนหนองคาย9กับ0 9ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เลขท้าย 2ตัวครับ
ตรงๆนะ
นั่งอยู่หนาเนี่ย
ขอให้สี่เด้อ
ขอให้ถูก ขอให้ถูกล่างขอให้ถูกบนขอให้ถูก3ตัวตรง
เลขท้าย 2 ตัวมาแล้ว
สิรุ่นให้
เลขท้าย2 ตัวงวดประจำวันที่1
เบื้องหน้าเจ๊แดงโลด
เมษายน
เบื้องหน้าเจ๊แดงโลด
2567 เลขที่ออก
สิได้รุ่นหรือสิได้
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1
มาแล้ว
ได้เฮ่เด้อ
เมษายน 2567 เลขที่ออก
ครับมาแล้ว 90เอ้ย
90
90อีกแล้วแม่
เอ๊ะตรงๆเลยค่ะ
ว้ายซื้อจักบาทเลย
90 อีกแล้วเห็นไหม
เลขแม่สว่าง
ซื้อ
ยังไงก็ต้องมา0กับ9อยู่แล้วแน่นอนเลย
วิเคราะห์ให้ทางเพจมื้อเช้านี่
เห็นบ่
เรียก
วิเคราะห์ให้ทางเพจเก้ามากกับ
เก้ามาแท้เก้าผมว่าแล้วเก้าต้องมาแท้เก้าเลยนะ
90 เลขแม่สว่าง
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัว
ลอตเตอรี่ก็ถือใต้ดินก็ถือคันซื้อ
90 ครับ 90 ครับ
ถือหลายอยู่นี่ล่ะ
ได้ถือ
แล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะ
เกิน
โอ้ 90 มาเถ่าถึงร้านพวกเก่าปลาเถ่าเนี่ย
เป็นการออกรางวัลที่ 1 ครั้งนะคะ
ถือร้านได้ปลาเถ่า
บ่ได้ซื้อ 90
รางวัลละ 6 ล้านบาท
ถือเลขแม่สว่าง
เอาพอครับมึงถือ
แล้วก็มี
เอาตามึงถือบ่
เลขพญานาค905ซื้อซ้ำอีกอยู่ท่านผู้ชมเอาขอให้ออก
มึงซื้อตัวไหนเลย
90
บน
มันก็ถือตัวกันซื้อ0990ซื้อบนออกล่าง
90ได้ล่างล่างน้ำ
นี่ครับผมเนาะ เลขล่างออก 90 ครับเลขล่างออก90นะครับ
09บ่ได้ อะไรได้คันซื้อกลับน่ะ
ส่วนบนรอก่อนนะครับรอก่อนครับผมเนาะมีใครถูกบ้างครับ
ได้หลายเป็นไง เออดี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 เบิดละ
โอ้
โอ้ถือ ท่านผู้ชมเลขแม่สว่างซื้อไว้แต่ที่แรก
90 เนาะ อันบ่ทุกอันบ่เก่า
ที่นี่ก็มาย้ำอีก
อันบ่
กัน0 0 4 0 5 0 7 0 9
0990 90
เลขแม่สว่าง
เลขกัน
ถูก90ตรงๆมื้อเช้านี่ไล่ทั้งเพจบอกก็จะว่า
เบิ่งน้ำเขาอีเขียวเบิ่งน้ำ
เลขมา 090โอ้ยค่ะ
เมียบักส้นมือขึ้นนี่ 9009 กัน
เลขเก่ง เลขเก่งถือคักซะ
มีบ่อยู่
มื้อ
มันออกน้ำกันเลยเห็นมันออกน้ำกันเลย
บ่มีมันออกนำกันข่อยยังถามเจ้านี่เด้ว่ามันออกนำกันได้บ่นี่
นั่นน่ะมันเคยออกมันมาอยู่มันมาน้ำกัน
ถ้าออกนำกันก็ถูกเลยนั่นน่ะ
มันก็ออกน้ำกันเห็นว่า
โอ้ยบ่แม่นสิได้ จักสิได้หลายได้น้อยเพราะซื้อซ้ำอีกอยู่
ออกน้ำกันนี่หนีโอ้ยสุยหัว
ซื้อซ้ำอีกอยู่
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปไว้ที่อุปกรณ์ออกรางวัล
ซื้อนำมัน ซื้อของแม่สว่างมากก็ซื้อเลย แต่ว่าเอา 30หนึ่งโอ้ย
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
ได้ 30,000ทีนี้ก็นำมัน
และเจ้าหน้าที่จะอุปกรณ์ออกรางวัล
นำแม่อันนั้น
ไปก็มากศูนย์นี่แหละไป
เดี๋ยวเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเบิ่งในเนี่ย
ซื้อสาม
ให้ถูกล่างถูกบนเด้อมื้อนี้ ก็ว่าสิมาเบิ่งเลขนำเจ้าเขาก็บ่ได้มา แดดร้อนคัก นึกตู้
ไม่
เอ้ยนั่งเหี่ยงตู้นี่ละ โอ้ย นั่งน้ำในตู้
ใช่
ข้างหน้าค่อยได้
หน้าสามตัวออกไปครบแล้ว
ก็ได้บ่ครับ
เลขท้ายสาม
นะคะ
มีแต่
ต่อไปจะ
โอ้เลขหน้า
841
ทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสอง
สามตัวออกข้างหน้า
ฮะ
ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาท
ออกข้างหน้าว่าได้
เรียกไปถือไปไหน
09ออกไปแล้ว
ฮะ ผมซื้อศูนย์เก่าไหมตา
09 มันออกไปแล้ว
ผมถือป่ะ ไม่ได้
บ่ถือ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เลข
คือ995ออก559เงือดไหล
สองเลขที่ออก
ที่ออก947
โอ
9 4 7
้ บ่มีล่ะค่ะ
947 ครับ
9 4 7ฟังอีกครั้งนะคะ
เลขท้าย
เออ
3ตัวครับ
รางวัลเลขท้าย
มีสิทธิ์มาเบิดเด้นี่เลขนะ
947 ครับ
ไหนมาครับ
เลขที่ออก
เลขมีสิทธิ์มาหมดนะเนี่ย
อันนี้มันสิวางเลขท้าย
947
นี่ว่าสิเป็นเงินนี่วางเนาะนี่เลขล่างนี่เลขล่างแล้วสิจบอยู่นี่ แต่เบิ่งมันสิถือบ่มึง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
นี่เลขแน่นี่ถูกทุกงวดนี่ งวดว่าเสียมาเอาไปลงบ่ได้เอา เลขงามว่าซั่นนี่งวดนี้ ติด9ติด 0
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่สี่
แน่
ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย
ท้ายสองตัว
เลขท้าย 2ตัวครับ
ค่ะ
ตรงๆนะ
นั่งอยู่หน้าเนี่ย
ขอให้เสียงเด้อ
รุ่นขอให้ถูก ขอให้ถูกล่างขอให้ถูกบนขอให้ถูก3ตัวตรง
เลขท้าย 2 ตัวมาแล้ว
สิรุ่นให้
เลขท้าย2 ตัวงวดประจำวันที่1
เบิ่งหน้าเจ๊แดงโลด
เมษายน
เบิ่งหน้าเจ๊แดงโลด
2567 เลขที่ออก
สิได้รุ่นหรือสิได้
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่1
มาแล้ว
ได้เฮ
เมษายน
ครับมาแล้ว
เด้อ
2567 เลขที่ออก
90เอ้ย
90มาครับ
0
90อีกแล้วแม่
เอ๊ะตรงๆเลยค่ะ
ถือว่า
ว้ายซื้อจักบาท
90 อีกแล้วเห็นไหม
ท้ายสองตัวงวดวัน
เลขแม่สว่าง
ซื้อบ่
ยังไงก็ต้องมา0กับ9อยู่แล้วแน่นอนเลย
วิเคราะห์ให้ทางเพจมื้อเช้า
เลขที่ออก
เห็นบ่
นี่
9
เลข
วิเคราะห์ให้ทางเพจเลขเก้ามากกับ
เก้ามาแท้เก้าผมว่าเก้าต้องมาแท้เก้าเลยนะ
90 เลขแม่สว่าง
ซื้อลอตเตอรี่โอ้ลอตเตอรี่ออกบ่
รางวัลเลขหน้าสองตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
เอาลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ก็ถือใต้ดินก็ถือคันซื้อ
90ครับ 90 ครับ
ถือกหลายอยู่
ได้ถือ
ผมซื้อที่ศูนย์
ดิล่ะ
แล้วค่ะ
เก่าไหม
ต่อไปนะคะจะ
เกินกัน
โอ้
บนล่าง
เป็นการออก
90 มาเถ่า
ถือว่าตา
รางวัลที่หนึ่ง
ถึงร้านก็บาเถ่าเนี่ย
ตาถือบ่
ครั้งนะคะ
ถึงร้านได้บาเถ่า
บ
รางวัลรางวัลละ 6 ล้าน
่ได้ซื้อ 90
ผมซื้อศูนย์เก่า
บาท
ถือเลขแม่
ไหมตา
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
สว่าง
เอาพอครับมึงถือบ่ครับ
มีของรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
แล้วก็มี
เอาตามึงถือบ่
100,000 บาท
เลข
ตา
พญานาค
มึงถือบ่ตา
905 ซื้อซ้ำอีกอยู่ท่านผู้ชมเอาขอให้ออก
มึงซื้อตัวไหนเลย
90
บน
9009มึงถือบ่ครับ
มันก็ถือตัวกันซื้อ
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
อีดีบ่แม่
0990ซื้อบนออกล่าง
90
ครับผมซื้อเลขหวยใต้ดินไหม
ได้
ได้อยู่บ่ครับ
ล่างล่างน้ำ
นี่ครับผมเนาะ
09ไหมครับ
เลขล่างออก 90 ครับเลขล่างออก
09บ่ได้
0990 บนล่างไหมครับ
90 นะครับ
อะไรได้คันซื้อกลับน่ะ
ส่วนบนรอก่อนนะครับรอก่อนครับผมเนาะมีใครถูกบ้างครับ
ไปที่นั่นกัน
ได้หลายเป็นไง
1,700คนเจ็ด 1,700
เออดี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 เบิดละ
ได้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก
โอ้
โอ
ตกลงที่รองรับ
้ถือ ค่ะท่านผู้ชมเลขแม่สว่างซื้อไว้แต่ที่แรก
90 เนาะ อันบ่ทุกครับอันบ่เก่า
ที่นี่ก็มาย้ำอีก
อันบ่
ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธาน
กันกัน0
09 90
0 0 4 0 5 0 7 0 9
90
เลขแม่สว่าง
เลขกัน
ถูก90ตรงๆมื้อเช้านี่ไล่ทั้งเพจบอกก็จะว่าเลขมา 090โอ้ยค่ะ
เบิ่งน้ำเขาอีเขียวเบิ่งน้ำ เมียบักส้นมือขึ้นนี่ 90 09 กัน
เลขเก่ง เลขเก่งถือคักซะ
มีบ่อยู่นั่น
มื้อ
มันออกน้ำกันเลยเห็นมันออกน้ำกันเลย
บ่มีมันออกนำกันข่อยยังถามเจ้านี่เด้ว่ามันออกนำกันได้บ่นี่
นั่น มันเคยออกมันมาอยู่มันมาน้ำกัน
ถ้าออกนำกันก็ถูกเลยนั่นนะ
มันก็ออกน้ำกันเห็นว่า
โอ้ยบ่แม่นสิได้ จักสิได้หลายได้น้อยเพราะซื้อซ้ำอีกอยู่
ออกน้ำกันนี่หนีโอ้ยสุยหัว
ซื้อซ้ำอีกอยู่
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง
ซื้อนำมัน
6 ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่ไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
ซื้อของแม่สว่างมากก็ซื้อเลย แต่ว่าเอา 31โอ้ย
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
ได้ 30,000ทีนี้ก็นำมัน
และเจ้าหน้าที่จะอุปกรณ์ออกรางวัล
นำเงินแม่อันนั้น
เพื่อให้ลูกบอลหมายเลข
ไปก็มากศูนย์นี่แหละไป
เดี๋ยวเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเบิ่งในเนี่ย
ซื้อ 30
เอา481
เลขที่ผมให้0ผมให้9แล้วก็เลข
เนาะ 481ค่ะท่านผู้ชม บ่ถูกแม่สาวอุดร
รอบอะไรล่ะ
481ข้างล่าง90ได้90ได้อยู่ดอกกำไรอยู่ ได้กำไรอยู่
8 1 9
481ไม่ไผดอกมีสาวล่ะ มีสาวอุดรเลข91 81เออ อุ้ย เลขแม่สาวมันถือมันสิบ่มาบ่เนี่ย <laughs> มีเลขแม่บ้านถูกค่ะ90เลขแม่บ้านบน แต่ว่าเพิ่นน่าสิอัน01เพิ่น90 90แม่สว่างเต็มๆค่ะ90แม่สว่างเต็มๆ ใครถูกบ้างเจ๊หมวยอยู่ในชุดใหญ่ ชุด32ตัวเจ๊หมวยถูกนะคะ เจ๊หมวยถูกแม่สว่างถูกเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็81โอ้โห481ไป คุณกัลยา ว้าย481ว่าแล้วโตดเพิ่นต้อง สักมือนึงเขาอีหลีค่ะ481แม่กัลยาเขาแล้วงัวเขาแล้วบัดนี้1กับ8มานำกันเลย81โอ้ย ค่ะเซียนหนองคาย9กับ0 9กับ0มา9เห็นบ่มาอีหลี4เห็นบ่ว้ายเกือบแตก3ตัว เนาะ อ้าวมีตัวไหนบ้าง90เซียนบนพิสัยโอ้เกือบแตกอีกคือกัน81 90เซียนพลพิสัยเข่านี่สูตรนี่เข่าดีค่ะติดตามเซียนพลพิสัย โอ้82นี่ บ่มีตัวนี้ นี่แหละอาจารย์นี่แหละ อาจารย์นี่แหละที่บอก 8ไม่มี3ตัวนี้สิถูกหวยมีแต่เก่าลงลาง เอา โอ้พอมี เก่าค่ะ นี่เซียนหนองคาย90ค่ะเข้าไหมเข้าไหมวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวเข้า90เนาะ ค่ะ ยังอีก เซียนชยา9โอ้ยไปวิ่ง4 09ใครนี่คนสกุลจันทร์89 09 79ค่ะดับ2คนสกุลจันทร์ก็909นะคะ อันนี้เลขดับ9ล่าง9ตัวเดียว เลขกัลยาโอ้โค้งสุดท้ายเพิ่น9ตัวเดียวมั้งบนเพิ่นก็เข้าทั้ง8 1มีใครอีก มีเลขพญานาคนั่นแหละค่ะ905น่ะ กับ79นี่ได้81ล่าง แต่มันอยู่ล่างค่ะอยู่ล่าง นะคะ เอกชัยวิเคราะห์ไม่ถูกมีถูกล่าง09โอ้คุณเอกชัยกับเข่าค่ะ09 90อรับแรก โอ้บนเพิ่นให้บน บนแตกไหมคะ3ตัวแตกไหมไม่แตกเนาะ นี่ คุณเอกชัยวิเคราะห์แล้ว วิเคราะห์แล้ว09ถูกนั่น07นี่ก็คือดับเจ๊แดงบอกว่า07นะดับ วิเคราะห์แล้ว07ดับเหลือ90ค่ะ เหลือ90 90บน หมดแล้ว สรุปว่าแม่กัลยา แล้วก็ เอาหัวหนาวไหมค่ะทุกผู้ชม แม่สว่างกับ เซียน โอ้ย เซียนหนองคายเข้าจับคู่เข้า แล้วก็จับคู่ล่างตรงกันอีกพร้อมจับคู่ล่างวิ่ง9ตัวเดียวเขาเห็นบ่เข้ามาตลอดนี่งวดที่4แล้วงวดที่5แล้วเซียนหนองคาย เนาะค่ะอุ้ยไปเบิ่งแล้วก็ล่อเล่นได้แม่สว่างเข้า3งวดแล้ว แล้วก็เซียนหนองคายเรียกวิ่งเข้ามาตลอดค่ะจับคู่งวดนี้ก็ถูกแล้ว งวดก่อนก็ถูก87แม่นบ่ล่ะเอาจังได้อีกเลขล่างนะ งวดก่อนวิ่ง7งวดนี้วิ่ง9เข้า90แล้วก็หวยคน สกุลจันทร์ก็เข้า90หวยเซียนพลพิสัยก็เข้าเจ๊แดงบอกว่ามันสิบ่เข้ามันเข้าอยู่90เนาะตามกันค่ะงวดหน้าเนาะค่ะเจ๊แดงก็ตัวลาไปก่อนงวดหน้าเจอกันใหม่ดีใจกับท่านที่ถูกเสียใจกับท่านที่ไม่ถูกนะคะสวัสดีค่ะ